การใช้ยาในการควบคุมความดันโลหิต อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า เมื่อความดันโลหิตสูงขึ้น จะทำให้ intraglomerular pressure หรือความดันในกรวยไตสูงขึ้น และเป็นสาเหตุของการเกิดโปรตีนูเรีย หรืออัลบูมินูเรีย หรือที่เราเรียกกันว่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะนั่นเอง ซึ่งโปรตีนที่รั่วในปัสสาวะ เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญในการทำให้โรคไตเรื้อรังนี้ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว และเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วย ยาอะไรที่ควรใช้ในการควบคุมความดันโลหิตของผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง ยาลำดับแรกที่ควรเลือกใช้คือยากลุ่มที่มีหลักฐานทางวิชาการชัดเจนว่าช่วยสามารถลดการเกิดโปรตีนรั่วในปัสสาวะได้ ซึ่งก็คือยากลุ่ม เอ ซี อี ไอ หรือ เอ อาร์ บี นั่นเอง ดังนั้นหากไม่มีข้อจำกัดใดๆ หรือข้อห้าม เราจึงควรเลือกใช้ยากลุ่ม เอ ซี อี ไอ หรือ เอ อาร์ บี ในการควบคุมความดันโลหิตเป็นลำดับแรก นอกจากนี้ในผู้ที่เป็นเบาหวานร่วมกับโรคไตเรื้อรัง มีความดันโลหิตเป็นปกติ แต่มีภาวะอัลบูมินในปัสสาวะมากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ มิลลิกรัมต่อกรัม ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงในการที่จะพัฒนาไปเป็นโรคไตจากเบาหวาน หรือ Diabetes Kidney Disease จึงควรได้รับยากลุ่ม เอ ซี อี ไอ หรือ เอ อาร์ บี เช่นกัน แต่สำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตเป็นปกติ และไม่มีภาวะอัลบูมินในปัสสาวะ หรือมีอัลบูมินในปัสสาวะน้อยกว่า สามสิบ มิลลิกรัมต่อกรัม ก็ไม่จำเป็นต้องเริ่มยากลุ่ม เอ ซี อี ไอ หรือ เอ อาร์ บี และความดันโลหิตสูงหมายถึงอะไร การระบุว่าผู้ป่วยมีความดันโลหิตสูงหรือไม่นั้น จะต้องทำการวัดค่าความดันโลหิต เพราะโดยปกติแม้เราจะมีภาวะความดันโลหิตสูง แต่ก็มักจะไม่ค่อยแสดงอาการที่เฉพาะเจาะจง เราจึงมักเรียกว่าภาวะความดันโลหิตสูงเป็นเพชฌฆาตเงียบ หรือ silent killer หากไปตรวจวัดความดันโลหิตครั้งที่หนึ่งแล้วพบว่าสูง ควรต้องมีการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตัวเลขที่แสดงจากเครื่องวัดความดันจะมีสองค่าได้แก่ Systolic blood pressure คือความดันเลือดขณะหัวใจบีบตัว และ Diastolic blood pressure คือความดันของเลือดขณะหัวใจคลายตัว ค่าความดันปกติของผู้ที่มีอายุมากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ปี คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด ผู้ที่มีค่า Systolic Blood Pressure อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตรประหลอด หรือมีค่า Diastolic Blood Pressure ระหว่าง แปดสิบถึงแปดสิบเก้า มิลลิเมตรประหลอด เป็นผู้ที่อยู่ในภาวะที่เราเรียกกันว่า Pre-hypertension และมักจะพัฒนาไปเป็นภาวะความดันโลหิตสูงในไม่ช้า นั่นหมายถึงว่าในคนปกติหากมีค่า Systolic Blood Pressure มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด หรือมีค่า Diastolic Blood Pressure มากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด ก็จะหมายถึงว่าคนนั้นมีภาวะความดันโลหิตสูง ซึ่งโดยส่วนมาก ภาวะความดันโลหิตสูงในผู้ที่เป็นโรคไตเรื้อรัง มักต้องใช้ยาหลายชนิดร่วมกัน เนื่องจากภาวะความดันโลหิตสูงที่เกิดขึ้น มีพยาธิสรีรวิทยาที่ซับซ้อน ยาเพียงชนิดเดียว มักไม่สามารถควบคุมความดันโลหิตได้ นอกจากนี้ยังต้องร่วมกับการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต และเพิ่มการออกกำลังกาย ยากลุ่ม Angiotensin Converting Enzyme Inhibitor หรือ Angiotensin Receptor Blockers เป็นยาที่ควรเลือกใช้ลำดับแรก เพราะนอกจากจะช่วยป้องกันไตเสื่อม และยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจอีกด้วย แต่ฤทธิ์ในการลดความดันโลหิตของยากลุ่มนี้ อาจไม่สามารถลดความดันโลหิตลงได้มาก จึงต้องใช้ร่วมกับยาอื่น นอกจากนี้อาจใช้ร่วมกับยาขับปัสสาวะ เพื่อช่วยในการควบคุมสมดุลของน้ำและอิเล็กโทรไลต์ในร่างกาย และอาจใช้ยากลุ่ม Beta Blockers หรือ Calcium Channel Blockers เพิ่มเข้าไปเพื่อช่วยลดความดันโลหิตให้ได้ตามเป้าหมายการรักษา สิ่งที่สำคัญในการดูแลรักษาผู้ที่เป็นโรคไตเรื้อรัง คือการที่จะทำให้ผู้ป่วยรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอตามที่แพทย์สั่ง และทราบวิธีการติดตามอาการของตนเอง เช่นการวัดความดันเลือดด้วยตนเองที่บ้าน การชั่งน้ำหนัก สังเกตน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงไป การจดบันทึกอาการผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้น การทำบันทึกการรับประทานยา เป็นต้น ร่วมกับการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการรับประทานอาหาร และการออกกำลังกายที่เหมาะสม